สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักวันนี้เด็กๆอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของฤดูฝนจ๋านะครับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้นี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเด็กๆจำได้ไหมว่าฤดูฝนก็เป็นฤดูกาลหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับประเทศไทยของเรามีทั้งหมด สามฤดูฤดูกาลแรกก็คือฤดูร้อน ฤดูกาลที่สองก็คือฤดูฝนและฤดูกาลที่สามนั่นก็คือฤดูหนาวนะครับฤดูฝนก็เป็นหนึ่งในสามฤดูของประเทศไทยเรานะครับและเด็กๆเองก็เป็นเด็กไทยนะครับเมื่อเด็กๆเป็นเด็กไทยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเคยเจอฤดูฝนหรือจะต้องเจอฤดูฝนต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันนะครับจะเกี่ยวข้องกับรูปภาพรูปนี้เด็กๆรู้ไหมว่ารูปภาพรูปนี้คือ รูปอะไรนะครับรูปนี้คือรูปรุ้งกินน้ำนะครับเด็กๆลองสังเกตนะครับรุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สีถ้า เด็กๆยังไม่รู้เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันนะครับ จากข้างนอกก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะครับรุ้งกินน้ำจะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับเด็กๆและรุ้งกินน้ำจะมีสีอะไรบ้างนะครับสีแรกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มนับจากข้างในไปนะครับคือ สีม่วงนะครับสีครามสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีแสดแล้วก็สีแดงนะครับเด็กๆฟังแล้วรู้สึกแปลกๆไหมครับเกี่ยวกับสีบางสี นะครับแต่เด็กๆไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะครับ สีของรุ้งกินน้ำนะครับเด็กๆจะมีทั้งหมดเจ็ดสี สีแรกถ้าเด็กๆอยากจะจำง่ายๆให้เด็กๆท่องว่าม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงถ้าเด็กๆอยากจะจำง่ายๆให้เด็กๆท่องว่า ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ เพราะว่าสีบางสีนะครับจะมีชื่อเรียกหลายอย่างนะครับอย่างสีแรกก็คือสีม่วงนะครับสีม่วงจะอยู่ด้านในสุดของรุ้งกินน้ำนะครับ สีที่สองคือสีครามสีครามหรือถ้าเรียกชื่อจริงก็คือเรียกว่าสีฟ้านะครับสีแรกจะเป็นสีม่วงนะครับสีที่สองเป็นสีฟ้า สีที่สามนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับสีที่สี่เป็นสี เขียว สีที่ห้าเป็นสี เหลืองนะครับ สีที่หกเป็นสี ส้มนะครับ และสีสุดท้ายที่อยู่ข้างนอกสุดก็คือสีแดงนะครับ รุ้งกินน้ำจะมีทั้งหมดเจ็ดสีคือ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงนะครับ สำหรับรุ้งกินน้ำเด็กๆทราบไหมว่าจะเกิดขึ้น ตอนไหน ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบเดี๋ยวเด็กๆดูภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพใบงานของเด็กๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะ ระบายสีแล้วก็ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ใส่ใบนี้นะครับ ในภาพครับเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เด็กๆอาจจะเห็นรุ้งกินน้ำก่อนนะครับ เด็กๆเห็นรุ้งกินน้ำ เด็กๆเห็นพระอาทิตย์ เด็กๆเห็นร่ม เด็กๆเห็นเมฆ เด็กๆเห็นฝนนะครับ รุ้งกินน้ำนะครับ เกิดขึ้นตอนที่ ฝนนะครับ กำลังที่จะหยุดตกนะครับ แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์นะครับส่อง เพราะว่าแสงพระอาทิตย์กับไอน้ำไอความชื้นในอากาศนะครับ เมื่อกระทบกันนะครับทำให้เกิดเป็นการสะท้อนกันเป็นรุ้งกินน้ำนะครับ แสงพระอาทิตย์กับไอความชื้นไอน้ำฝนในอากาศนะครับ สะท้อนกันทำให้เกิดเป็นรุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งกินน้ำเกิดจาก แสง พระอาทิตย์สะท้อนกับ ความชื้นในอากาศไอของฝนนะครับทำให้เกิดเป็นรุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำมีทั้งหมด เจ็ดสีคือ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สีครามคือสี ฟ้า สีแสดคือสี ส้มนะครับ และสำหรับรุ้งกินน้ำนะครับ เด็กๆภาษาอังกฤษ เรียกว่าเรนโบว์นะครับเรนโบว์ แปลว่ารุ้งกินน้ำนะครับ แต่ถ้า rain เฉยๆ rain เฉยๆ ถ้าพูดว่า rain นะครับ rain ก็แปลว่า ฝนนะครับ สำหรับตัว R นะครับ เด็กๆเด็กๆเห็นตัว R ไหมครับ ที่เป็นรอยปะนะครับ ตัว R ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตัวรอเรือนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนตัวรอเรือข้างใต้ตัว R นะครับ ตัว A กับตัว I เป็นสระนะครับ ถ้าแปลงเป็นสระภาษาไทยก็คือสระ A เพราะฉะนั้นเขียนสระ A ข้างใต้ ตัว A และตัว I นะครับ ตัว N เป็น นอหนู นะครับ ตัว B เป็น บอใบไม้ อ่าตัว O และก็ตัว W นะครับเป็นสระ O นะครับ L A N เลน B O โบ rainbow นะครับ L A N rain B O โบ rainbow นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ที่คุณครู เอาจุดสีแดงลากไปลากมานะครับตรงนี้ให้เด็กๆเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ ตัว R ข้างล่างตัว R เขียนตัวรอเรือเพราะรอเรือเป็นตัว R ตัว R เป็นรอเรือนะครับตัว A กับตัว I เป็นสระ A นะครับตัว N เป็นนอหนูเพราะฉะนั้นเขียนนอหนูใต้ตัว N ด้วยนะครับตัว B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  ก็บอใบไม้นะครับตัว O และตัว W ก็คือ สระ O นะครับ O W เป็นสระ O นะครับเด็กๆ L A N rain B O โบ rainbow rainbow แปลว่าสาย รุ้ง แต่ rain เฉยๆเป็น รุ้ง in อ่า rain เฉยๆเป็น ฝนนะครับแต่ rainbow แปลว่าสายรุ้งนะครับส่วนข้างล่างนะครับ เด็กๆฝึกเด็กๆทบทวนนะครับ ตัวดอเด็กแล้วก็ตัว ตอเต่านะครับค่อยๆฝึกเขียนมาให้สวยงามที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ครูเอี่ยมแถมใบงานให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับให้เด็กๆทำใบงานลงในสมุดนะครับเป็นใบงานนี้นะครับเด็กๆเขียนวันที่แบบย่อๆก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเด็กๆจะเหนื่อยนะครับเพราะเราทำกันถึงสองใบงานเลยนะครับ ใบงานนี้คุณครูเอี่ยมให้งานไปนะครับเป็นการบ้านจำนวนทั้งหมดห้าข้อนะครับเด็กๆเขียนวันที่ที่บรรทัดบนสุดนะครับเมื่อเขียนวันที่ที่บรรทัดบนสุดเสร็จแล้ว เด็กๆเว้นมาหนึ่งบรรทัดนะครับและเขียนเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอาราบิกนะครับ ข้างหน้าเส้นสีแดงแล้วก็เขียนเลขสามไทยนะครับเว้นมาหนึ่งช่องแล้วก็เขียนเลขสามไทยเด็กๆทำตามใบงานที่คุณครูทำให้ดูนะครับ ต่อมาเด็กๆนับลงมาสี่บรรทัดนะครับหนึ่งสองสามสี่นับลงมาสี่บรรทัดและเขียนเลข สองนะครับเป็นข้อสองเสร็จแล้วเด็กๆเขียนเลขห้าไทยนะครับเสร็จแล้วนับลงมาสามบรรทัดหนึ่งสองสามสี่นับลงมาสี่บรรทัดนะครับหนึ่งสองสามสี่ นับสี่บรรทัดแล้วเด็กๆเขียนเลขสามข้างหน้าเส้นสีแดงแล้วก็เขียนเลขสองไทยนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำเหมือนกันในข้อสาม นับลงมาหนึ่งสองสามสี่ก็เขียนเลขสี่แล้วก็เขียนเลข หกไทยนะครับแล้วก็นับลงมาหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็เขียนเลขห้านะครับแล้วก็เขียนเลขเจ็ดไทยนะครับสำหรับงานที่งานนี้คุณครูเอี่ยมให้เด็กๆทำลงในสมุดในหน้าที่ว่างอยู่นะครับเด็กๆงานนี้คุณครูเอี่ยมจะให้เด็กๆฝึกเขียนภาพตามจำนวนเลขไทยนะครับเพราะฉะนั้น เลขสามเด็กๆก็จะต้องเขียนทั้งหมดสามภาพนะครับเลขห้าก็ต้องเขียนทั้งหมด ห้าภาพนะครับเลขสองก็เขียนทั้งหมด สองภาพเลขหกก็ต้องเขียน หกภาพ เลขเจ็ดเขียนเจ็ดภาพนะครับภาพตรงนี้คุณครูเอี่ยมให้เด็กๆเขียนภาพอะไรก็ได้นะครับให้เด็กๆเชื่อมโยงสิ่งที่เด็กๆเรียนรู้นะครับอย่างเช่น ไข่ดาวยังจำวิธีการเขียนไข่ดาวได้ไหมครับถ้าจำได้เด็กๆก็เขียนมานะครับจำนวน ตามเลขที่กำหนดอย่างเช่นคุณครูเอี่ยมอยากจะเขียนไข่ดาว ห้าฟองห้ารูปก็เขียนมาที่ช่องห้านะครับอยากจะเขียนไอศครีมเจ็ดแท่งนะครับเพราะครูเอี่ยมชอบกินไอติมชอบกินไอศครีมเพราะฉะนั้นก็เขียนไอศครีมมาเจ็ด เจ็ดภาพนะครับที่ข้อเจ็ดหรือเด็กๆจะไม่ชอบกินไอศครีมขอไอศครีมแค่สองแท่งสองคนก็พอก็เขียนมาสองนะครับ ให้เด็กๆนะครับสำหรับงานนี้ให้เด็กๆทำลงสมุดนะครับ ให้เด็กๆเขียนภาพตามจำนวนเลขไทยที่กำหนดให้นะครับมีทั้งหมดห้าข้อนะครับเด็กๆวันนี้คุณครูจะสรุปงานที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะครับอีกหนึ่งครั้งตั้งใจฟังให้ดีนะครับ งานที่หนึ่งคือให้เด็กๆนะครับระบายสีตกแต่งภาพข้างบนนี้ให้สวยงามเด็กๆเห็นเป็น รุ้งกินน้ำเด็กๆก็ระบายสีภาพรุ้งกินน้ำให้ถูกต้องตามสีของรุ้งกินน้ำสีของรุ้งกินน้ำมีสี ม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงหรือฟังอีกหนึ่งครั้งคือม่วงฟ้าน้ำเงินเขียว เหลืองส้มแดงนะครับ เวลาเด็กๆระบายเด็กๆระบายให้เหมือนนะครับสีม่วงอยู่บนสุดหรืออยู่อยู่ข้างนอกสุดหรืออยู่ข้างในสุดของรุ้งกินน้ำ สีม่วงนะครับจะอยู่ข้าง ในสุดนะครับและสีแดงจะอยู่ด้านนอกสุดเพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีของรุ้งกินน้ำในรูปภาพนี้ให้ถูกต้องด้วยนะครับส่วนพระอาทิตย์ร่มอะไรพวกนี้นะครับคุณครูเอี่ยมเคยสอนเด็กๆไปแล้วเด็กๆก็นำกลับมาใช้นะครับ ก้อนเมฆน้ำฝน พุ่มไม้นะครับคุณครูเคยสอนแล้วเด็กๆก็นำกลับมาใช้นะครับ ส่วนตรงที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นรอยปะเด็กๆเขียนไปตามรอยปะนะครับส่วน บริเวณนี้นะครับ ตัว R นะครับ ถ้าตัว R นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นตัวเรเรก็รอเรือนะครับ ก็เขียนรอเรือข้างล่างตัว R ตัว A กับตัว I เป็นสระ A เด็กๆก็เขียนสระ A ตัว N เป็นนอหนู เด็กๆก็เขียนนอหนูนะครับ B บอใบไม้นะครับ B ก็เขียนบอใบไม้นะครับ ตัว O กับตัว W เป็นสระ O เด็กๆก็เขียนสระ O นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ให้เด็กๆคัดมานะครับ เขียนมานะครับ ให้สวยงามนะครับ ดอเด็กเด็ก ๆ ก็เขียนตัวดอเด็ก เขียนตกแต่งภาพตรงนี้ให้เขียนตกแต่งตรงนี้นะครับ เขียนตรงนี้ให้สวยงามที่สุดนะครับ เพราะเป็นการฝึกการใช้มือที่ถูกต้องการใช้มือที่สอดคล้องกับดวงตาต่ออาตานะครับ ให้สอดคล้องกับตาของเด็กๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับ งานอีกหนึ่งชิ้น เมื่อกี้ชิ้นแรกทำใบงานนะครับ ชิ้นที่สองคือทำลงในสมุดนะครับ คุณครูเอี่ยมให้การบ้านเด็กๆวันนี้ทั้งหมดห้าข้อนะครับ นั่นก็คือให้เด็กๆเขียนรูปนะครับ ตามจำนวนเลขไทยที่กำหนดให้นะครับ เด็กๆใช้ความรู้เก่าที่เด็กๆเคยเรียนมานะครับ เขียนรูปไปตามจำนวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพคน ภาพไข่ดาว ภาพปลา หรือภาพอะไรที่คุณครูเอี่ยมเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะครับ เด็กๆก็ทำใบงานนี้มานะครับ วันนี้มีทั้งหมดสองงาน คืองานในใบงานที่เป็นรูปพระอาทิตย์ ภาพลุงกินน้ำ แล้วก็งานลงสมุดนะครับสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ คุณครูขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเด็กๆนะครับ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนนะครับ เด็กดีๆทุกคนเลย สวัสดีครับเด็กๆ